ในเลยโอ้ยตัวนี้จะไปยิบอยู่ตรงนี้นะ
เอาเบิ่งโซ่เบิ่ง
ตัวที่มือเบิ้งหุ่นบ่าวใช่ปะมีบ่หนงอกให้ลูก มาเติดนั่นมีเลยเอาต่อต่อแต่มันยังหน่อย
แล้วก็ยิบขึ้นมาเนี่ยก็ยิบลงนี่ก็ได้
ตอนนี้เนาะ
ผู้บ่าวน้อยลกงอกเลย
ใส่มือ
ใส่มือแล้ววะนะ
โอ้ยพอดีแล้วส่งงอกซึ่งดำกูได้ไม่เสียไปมันคงบ่หลาย กูก็สู้
อยู่ห้องพักหลายก็บ่ม่วน
เออจะแม่ในหลวย่างมาลินโลบ่เห็นแม่กะหุ่นประแดกประเต้าอยู่ไหน
ก็จักไผแหละลูกเอ้ยอยู่ผู้เดียวไผว่ามันม่วน เอ๊ะแต่กี้คือมีเที่ยวช่องเที่ยวช่อง
สองก็เมื่อแล้วว่ามันเช้าวันที่
เสาร์อาทิตย์ก็แบ่งกันเด้
ทิศหน้ากระทะอันนี้เมื่อ ทิศเนอกระทะอันนี้อีกเปลี่ยนกันจังซั่น
เมืองเกี่ยวข้าว
ย่างของแม่มันให้ไม่น่า
มีแต่กินตลาด
เจะสิไปแซ่
ตลาด
มันโลกเบอร์ตลาดมันจะ
ลงแล้วสิได้อีหยังได้นะ
เจะสิไปแซ่
ก็แจกไข่ตู้นี่
เขาไปให้ไปหน้าเบิดมือ
คือว่า
ก็ไข่ตู้แล้วเขาเลยถือมานำ
เราอันนั้นแล้วเจ้าอันนั้นเราเราทาน
เจะสิเมื่อบ่มือ
บ่อยู่นี่แหละ
คอยหันขั้น วันจันทร์มันข้านขอยก็ขอเที่ยวน้ำเพิ่นอยู่นี่ ขอข้านเบิกคน
ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้อัดนะเพิ่นเริ่มมาอัดช่วงนี้แหละ
เออจักสาวนั่นว่าว่าแม่ก็เสียคอยใครไว้เนาะ
เออตะค่า
มาใครในนะลูกก็ตุกกระเทนในมา
แม่นนั่นแหละ
ไปได้แม่เขาว่ามันมีอย่างนั้น
เ
เออ
บ่อยู่ต่างแขวงอะเด้เขาปุ่นกันนะเออเขาปุ่นกันอิหยังอะเพิ่นก็เลยอยากให้อัดแหน่ แต่ก่อนก็เปิด ปกติอยู่
เสือขาดหมดเลย
จักปีเลยเสือนี่
เจอในเครื่องข้างห้าอันนี้
เออ
เก่าแต่ห่างเก่าเขา
เก่าแล้วก็มา
อันนี้เฮาต่ออีก
คือสิเสมอกันอยู่เนาะสุดนี้
โอ้คนอียังมา
แต้มเลย
เบิดนะปุมาท่านเขาเนี่ยเบิดสองสามหัวเลยเฮ็ดจังได
มาได้จอ
ละโลละโลซื้อ
บัดเที่ยวหันมีดขันเอาไปไปได้เขาหลักเอาไว้ น้ำเจือกับโมโบมีไหมู กันมุตีไหมามายกเขา
อันนี้ซ้ายอันหนังสือผู้สาวเขียน
นี่ผู้สาวละแม่ก็เขาว่าเนาะอนุบาลมีผู้สาว ได้แล้ว
อ๋อเพิ่นไปเขาเพิ่นนะเพิ่นสิบอกฮันเดฮันเดเพิ่นนะเพิ่นนะ
ตอนไปส่งกันวะ
เออ
ขอเมืองเหาะ
อันอันซื้อตาหน่อยนะหันว่ามาว่า จักเด
กลุ่มได้เลย
บ่แม่น
ในบ้านไหนแม่สุว่า ไปจ้าของบ้านผู้สาวตายแล้ว
กูบ่เมือบ่
มื้อนั้นก็ไปอยู่สาละวันนั่นไปนำจารย์แม็กเพิ่น
โอ้
ไปเล่นวัดแล้วเพิ่นก็ชวนไปเลยบัดนี้
โอ้
ก็สิบโมงคือกันได้มามื้อนั้นก็
นี่ก็บ่
มื้อกระดูกหั่นบ่
แม่น
มื้อมื้อกระดูกว่ะมื้อศพน่ะ
มื้อศพ
แม่ก็ไปคือกัน
หากบ่ได้เลาะนะไปมื้อนั้นก็ไปก็ไปก็อยู่แต่บ่อนเดียวเลย
ใส่
คน คนหลายโพดนะ
นี่ก็ว่าอยากถามอันจันแหละว่าเพิ่นจะเมื่อรักสิบสาม
จะพาทามนะบ่เทื่อบ่ได้ไปเพิ่นจะไปการตัวเพิ่นน่ะ จะไปหมู่ไปยอดโลก
จะถามบัด
เออเพิ่นให้ก็จะได้ว่าอุ๊ยแม่หันก็จะถามมันไปที่ว่า บ่ได้ได้คือมันเพิ่นเฮ็ดเขาไม่บอกว่าสิไปจับประสาทน่ะ
ยังบ่
ยังบ่ได้ไปให้จนห่างมันเป็นเอาเด้อที่ในแก่น่ะ
อืม
อันเงินน่ะของใส่ถุงยางมันเอาทั้งดอกไม้ยังเนาะจนอันตกหมู่เงิน
กูก็บ่ได้ไปกันกูก็เอาลงวัด
จนให้เด็กน้อยว่าเอาไปซื้อกิน
บักเพิ่นบางว่าเงินแค่ในตดน่ะคอยที่คอยสิอันจะบ่ได้ไปก็จะไปซื้อขนมโอ้ยอย่าว่านั่นน่ะลูก
หลักสิบสามนี่ใกล้บ่
ได้แต่สักสิบสามตะลักแปดเรียกว่าลักแปด
โอ้
บ่ได้ไปแม่ก็จะเอาไปวัดบ้านเฮานี่ขอมาเอาตัวใหม่เงินตัวนี้ได้เหาะแล้วก็ว่า
อากาศนี่คือสิเป็นแบบนี้ตลอดเนาะ คือสิบ่ค่อยเห็นแดดเนาะ
เดือนหน้าให้นะไปใช้อีกมื้อ
เออ
เมื่ออะไรอย่างเข้ามาสิ
ใช้
บักโก
มามันสิบ่โทรหาบ่
มันเขาเอาน้ำมัน
โอ้ยจะโทรมาปากหาเจ้าเลยแหละ
มาด้นแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
มาด้นละ
รุ่นนะมาแต่ตลาดพุ่นลูก
เออมาแวนี่เลยเนาะ
ก็มาแวะไปเลยดอก
มีบ่มีร้านเด้ร้านไป
บ่มีร้านแล้วร้านเมื่อชวนก็ลง
กาลงไปทางไหนกาลงเนี่ย
คนนั้นลูกปักซองคนนั้นก็แวะ
เขาพักการเขาก็ไป
โอ้คือคือเคยได้ยินเนาะกาลงกาลงเนาะ
บ้านกะลงพุ่นแล้วทาง
ทั้ง
เครื่องทางอันนั้นน่ะ
อัตตปือเนาะ
เพราะว่าห้วยก้อง
อ๋อ
เมื่ออัตตปือทางตัวนั้นนั่นแหละ
กาลงกาลง
มันบ่ฮอดพุ่นมันฮอดเที่ยงห้วยก้องนี่มา
ปักซองกับทัดแตงก็อยากขายกันเนาะอากาศนี่
บ่ก็น้ำเขาปักซองอีกแท้โอ้
ปักซองก็สูงอยู่เนาะ
มันสูงกว่านี้ เสื้อข้างห้าแค่รุ่นเลยนี่
อืม
เก็บมา นุ่งตัวนึงไปแล้วก็ ขายหนึ่งขายเล็กเอา
โอ้มีมีห่านมาอยู่ตลาดนี่
ห้าเล็กค่อยๆเลยนะเอาเมื่อตลาดใหม่ดี ขายออก
เขาเขาเก็บเป็นปีป่ะคันว่าเขาขายตลอดนี่
แล้วแต่ถ้าอยากเสียอยากเสียเป็นปีเขาก็เสียเขาอยากเสียรายวันรายเดือนก็แล้วแต่
เออ
ไปไปไปอยู่พุทธนะเขาก็เก็บเป็นอันนั้นเป็นปี เขาเขาทำอีกเสียเป็นปีนะของสิบละ ลูกเอ้ยหาเงินให้เขา
หาเงินให้เขา
พ่อแม่ที่นี่ ใจหาเงินให้เขาบริขายแต่เสีย
มันก็บ่แน่นอนเด้
ห้องหาห้องกับปีหนึ่งห้าสิบล้านจะมีเงินไปใช้เนาะ ส่งละคืนสองเอาไว้สาม เสื้อผ้าสปีจักขายได้เท่าใดบ่จัก อันนี้ก็ เฮ็ดไปเรียนเสริมสวยอีกแม่บักอัน
เสริมสวยเหรอ
เออเสริมสวยแล้วก็ให้น้องเฮ็ดเพิ่นก็ขายโทรศัพท์เก่า
โทรศัพท์นี่สิพอได้บ่จักเนาะเพราะว่า
ขายมันชาติแล้ว
คนใช้หลายนะ
โตอัน เทคโนมันสิได้ขายมันราคาถูกสุดในหมดในโทรศัพท์นะ
อืม
มีราคาล้านปลายสองล้านปลายแต่มันมีการนั้นแพงไดสี่ห้าล้านหกล้านเจ็ดแปดล้านแล้วแต่ยี่ห้อมัน เดี๋ยวนี้ยังมันก็แพงเลย
มือสองก็ยังแพงอะนะเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> คันโทรศัพท์
บ่ทันได้รับซื้ออันมือสองหันบ่ทันได้เอาเข้าหา
ขายออนไลน์นี่ดีกว่าเนี่ย
อืม
คนเห็นหลายเดะ
เขาว่าให้ได้เฮาเปิดร้านให้ได้สองสามปีให้จะค่อยมาขายส่ำนั้นน่ะนะเพราะว่าเฮาเปิดร้านใหม่หั่น เฮาต้องเอา ของใหม่มาขายก่อนตามบ่อนมันไปเฮียนน่ะนะอยู่ศูนย์หั่นนะ
อืม
คืออันนั้นด้วยกันหน้าจอหน้าจอคือกันเขาบอกเพิ่นเพิ่นไปเฮียนเพิ่น
เปลี่ยนนี่วะ
แปลงโทรศัพท์อีหยังหั่นเปลี่ยนหน้าจอหน้าจอเปลี่ยนเบิด เขาก็ให้เอาตัวดีๆมาเพราะว่าเฮาเปิดร้านใหม่หั่นนะ
แม่น
เฮาเปิดได้สองสามปีแล้วเฮาจึงซื้อโตที่ถูกมาใส่นำสลับนำ อันนี้เขาเปิดร้านใหม่แล้วเขาว่าบ่ให้ลงตัวบ่ถูกหั้นนะเครื่องเครื่องถูกหั้น ให้เอาตัวรุ่นดีมาใส่เขาว่าเนี่ยน่ะ
อันนั้นนะเจ้าของอนุสิทธิ์นี่ยังไปเรียนแปลงโทรศัพท์กันนะ
แป้งแม่มันนี่แหละแป้งแล้วก็มาสอนน้องสอนนุ่ง เป็นแน่เลยซ้ำนี่นางก็เป็นแน่ล่ะ เปลี่ยนหน้าจอหน้าจอแบบว่ามันบ่อยู่กับน้องเฮ็ดได้หั้นนะ
เออ
สกินบ่เป็นดอกเสริมสวยสกิน
<laughs>
หันจ้างเขามาอยู่นำสกินหั่นหันเสริมสวยพุ่นน่ะ มันมาส่งรถแต่แต่เช้า ลามาเกี่ยวข้าว
เออ
พ่อไปเกี่ยวข้าว
มื้อนั้นเห็นพ่อเลาไปธนาคารเนาะเลาก็ลมณ์ดีเนาะ <laughs> ชวนเว้าชวนว่าอยู่
เมื่อนั้น พอดีแม่ไปก็นั่งแมงไปยินบักเบ่งนะ
เออ
พอดีเพิ่นบอกกับลูกเพิ่นน้อยๆเห็นบ่ลูกเพิ่น เห็น
โอ้บ่เห็นเพิ่นมาผู้เดียวติโอ้อยู่นี่บ่เมียนนี่วะ
อยู่นี่ เพิ่นว่ามื้อแลงนี่นอนมื้อแลงนี่ว่าเพิ่นเพิ่นมื้อแลงมานี่มื้อจังมื้อ มาส่งอ้ายยานบ่สำบายพ่อเพิ่น
เออ
พอดีแม่มาแต่นี้บักเบ่งเฮือนนางแม่งซ้ำแล้วมากินข้าวกินน้ำแล้ว มาหาถามว่าเมื่อไรเด้เขาลูกเพิ่นเออก็ยาแล้วแหละ แม่สิให้นอน
แสดงว่าเลาอยู่เบิ่งลูกซื่อๆติเนาะ
เออเลิกมาซื่อๆแล้วมาเบียกแล้วหันแล้วว่าเอาโกบรถมาใส่คันนั้นเพราะว่าเพิ่นเอารถในเฮือนนี่เมื่อ คันนี้ให้แม่ติดบ่ได้ เออคันเราเอามืออันนั้นติดยากไม่ได้บาดเบิดนี่เลยเห็นบ่นี่เลือดพุ่งนี่นั่นก็ได้
อืม เปลี่ยนหม้อไฟใหม่ติ
ยากที่เราจะได้เราเปลี่ยนเอามืออาคันนะคันขาวหันแล้วป้าคันสีฟ้านั่นแหละ ตัวนี้สตาร์ทมันก็ได้
สตาร์ตเอามันจะง่ายกว่า
เออไปหับร้านนั่นแหละมันยากย่างไปค่ะ ก็ย่านั่นแหละลูกเอ้ยมืดนิ่งมืดแง่อยู่เลยไปไปไปมา แล้วก็เป็นไดลูกเป็นโตล่ะ คันอยากมาอันนี้ผมส่งคันว่า คันว่าเมียหั่นป้าหันแล้วอยากมาคันแม่ว่าอนุญาตมาแม่หันละมาไป
เออ
แม่ว่าบ่แต่ก็เพิ่นได้ไปแล้วจะไปหนาเด้อ
ก็ ส่ำปะกันแหล้วเนาะแบบแยกกันอยู่แบบผู้หนึ่งก็อยู่ไทยเนาะผู้หนึ่งก็อยู่ลาว
คือเมียเพิ่นเมียใหม่เพิ่นก็ได้เมืองไทย
แม่น
สองปี เออปี